อ่ะดีๆ ดี
อยากไปเล่นฝั่งนู้น
ไหนจ้าน้องจ้า สวย ทำไม
โยโอ้ยเย็นเย็นเย็น น่ากลัว พ่อ ตูอยากไปฝั่งนู้น
โอเค
พาตูไปหน่อย พ่ออยากพา พ่อพาตูไปคนเยอะๆ หน่อย
ไป ไปค่ะเด็กๆ ขา อ่ะ น้องเดินตามพี่ตูน ตูนจะช้าลูก รอน้องด้วย เออ บอก อ่ะ ไป เดินไป เดินไป ไป นู่น ตูนไปแล้ว จ้า น้องก็ น้องเดินข้ามพ่อ เออ งูไม่กลัวนะ